คำพูดของคุณหมอทีมนะคะ ที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้ครูนางอยากลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่าเราก็อายุตั้งเยอะแล้วนะคะห้าสิบแปดปีแล้วนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะครูนางหน้าแบบนี้ แต่อายุห้าสิบแปดปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าทำยังไงดี เราถึงจะ มีสุขภาพที่แข็งแรงและอยู่ได้อีกนานๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะคำพูดคำนี้ก็คือลดน้ำหนักง่ายนิดเดียว อืม เราก็เลยตัดสินใจว่าเอาละวะ ครั้งนี้ยังไง เราก็ต้องลดน้ำหนักเป็นครั้งสุดท้ายให้ได้นั่นหมอทีมบอกว่าลดน้ำหนักครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ คุณนางก็เลยเริ่มฟังคลิปของคุณหมอทีมบ่อยๆ ฟังทุกวันทุกวันทุกวันจนเข้าหูนะคะ ก็เลยเอามาเริ่มปรับใช้กับตัวเองนะคะทำให้ตอนนี้นะคะ จากที่น้ำหนักเด้งขึ้นมานะคะพุงก็ย้วยต้นขาสะโพกแบบดูไม่ได้รักตัวเองไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยปรับตัวเองใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณนางสามารถลดน้ำหนักได้ถึงห้ากิโลนะคะ อืม ภูมิใจมากเลยค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ สุขภาพก็แข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณคุณหมอทีมมากเลยนะคะ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ครูนางนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ